สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องสุ่ม Cry Baby กันนะคะ ก็คือ Cry Baby ของแท้เนี่ยก็จะมีอันนี้ด้วยนะ เป็นสติกเกอร์นะคะ แล้ววันนี้เราอยากได้ตัวอะไรกันขอให้อยากได้ตัวนี้เลยเพราะว่ามันเป็นขยะใช่ไหม เราจากนั้นเราอยากได้ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัว secret นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มแกะเลยค่ะ ก็คือเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มแกะกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะแกะนะคะ เรามาดูกันก่อนว่าอันเนี้ยทุกคนชอบตัวไหนอะให้เลือกเลยค่ะ ก็จะมีประมาณอย่างนี้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยค่ะ ก็คือตื่นเต้นมากภูมิใจจะนำเสนอค่ะ เพราะว่า อันตอนนี้กำลังดังเลยนะคะ ขอให้ได้ตัวที่อยากได้นะคะ <laughs> ยังไม่ได้ตัวที่อยากได้ <laughs> เราเล่นจะได้ไหม นะคะ ก็แกะยากอยู่นะ เออไม่ ก็วันนี้ ก็เดี๋ยว ปีหน้านะคะ ก็จะมี Pop Mart มาเปิดที่สาขาอีเกียด้วยนะคะ ก็เป็นเมกะบางนานะคะ ก็เดี๋ยวไปเริ่มแกะเลย วันนี้เราจะไม่โกงในการไม่ดูการ์ดนะคะ ไม่ดูการ์ด ในกล่องนี้ค่ะทุกคน แกะกันเลย เรามาเริ่มแกะ ได้ตัวอะไรสีฟ้าค่ะ สีฟ้าทุกคน สีฟ้า โอ้น่ารักมาก น้องเป็นคนนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูว่าน้องคือตัวไหนนะโอ้น้องคือตัวนี้น่ารักมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยประกอบดีกว่านะคะ เพราะว่าแกะยากนี่แล้วว่ามาดูกันต่อ ร้านน้องคือน่ารักมากโอ้น่ารักมากค่ะน่ารักมากเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลย เดี๋ยวเราใช้กรรไกรตัดนะคะ โอ้กัดยากนะ ตัดยากตัดยาก แกะตรงนี้ ได้ไหม ได้ ไงได้แล้ว นี่ค่ะทุกคน นี่น้องใส่เปิดด้วย น้องใส่เปิดด้วย น้องเล็กกิ๊ก นิดเดียวเองทุกคนยกเล็กมาก วางตรงไหนเนี่ย วางตรงไหนมี อันนี้ของแท้แน่นอนแล้วค่ะ เพราะว่ามีอะไร วางตัวฟ้า อ๋อให้วางตัวฟ้าโอ้น่ารักมากทุกคน นี่นะคะ โอ้ นะคะนี่ นี่เลย ก็สำหรับวันนี้ค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ บ๊ายบาย